ครับเพราะแม่พี่น้องสื่อมวลชนทุกท,ท่านพร้อมนะครับครับงั้นขออนุญาตแถลงข่าวในนามของหัวหน้าพักประชาชนนะครับก่อ,อ,อนเริ่มนะครับ สืบเนื่องจากเมื่อสักครู่ทางพักภูมิใจไทยนะครับได้ออกมาถแถลงข่าวสแสดงจุดยืนนะที่พร้อมจะสนับสนุนให้พักเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไม่ว่าพักเพื่อไทยจะเสนอผู้ใดนะครับเป็นดํารงตําแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับดังนั้นเนื้อหาสาระในการถแถลงข่าวในานามของพักประชาชนต่อจากนี้ก็จะยืนบนพื้นฐานข้อเท็จจริงนะครับที่เราทราบจากข้อเนื้อหาสาระล่าสุด วันนี้ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนครับต่อการเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร,รในวันพรุ่งนี้ผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนครับขออนุญาตยืนยันอุดมการยืนยันทางการเมืองของจุดยืนทางการเมืองของพรรคประชาชนว่าเรายังคงมั่นคงเหมือนเดิมที่เราเคยให้ไว้ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนเมื่อถึงปีที่แล้วครับรัฐสภา,ามีการพิจารณาให้ความเห็นชอบ ต่อคุณเสษฐาทวีสินเป็นนายกรัมนตรีซึ่งเราเคยได้สื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในฐานะอดีตพักเก้าไกลว่าเราไม่เชื่อว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นจากการผสมผสานของพักการเมืองที่มีความเชื่อทางอุดมการณ์กันต่างขั้วจะสามารถผลักดันนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้จากการประเมินการทำงานของรัฐบาลที่ผ่านมาตลอดหปีครับ ทั้งในเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันรวมถึงการยกระดับประชาธิปไตยพวกเรายังคงยืนยันคำเดิมแม้วันนี้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนคนแต่จากข่าวที่ปรากฏพักร่วมรัฐบาลชุดเดิมมีความประสงค์จะเดินหน้าเป็นรัฐบาลต่อโดยการเสนอชื่อคุณชัยกเกษมนิติสิริตัวแทนของพรรเพื่อไทย ที่มีจำนวนสอสอมากที่สุดในบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนคุณเศรษฐาทวีสินดังนั้นพรรคประชาชนขอยืนยันว่าเราจะเดินหน้าทำหน้าที่ต่อในฐานะแกนนำพรรคฝ่ายค้านโดยไม่มีส่วนร่วมในการโหวตสนับสนุนคุณชัยกเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรีเนื่องจากเป็นหน้าที่ของพรรคร่วมรัฐบาลครับที่จะต้องร่วมกันเสนอชื่อ และคาดว่าจะได้มีการตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วและแม้พักประชาชนจะไม่สามารถเสนอชื่อบุคคลที่จะมาดํารงตําแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีในนามพักตนเองได้แต่ผมมีความพร้อมที่จะเข้ามาทําหน้าที่ในฐานะผู้นําฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรที่เราต้องการผลักดันในอีกหลายเรื่องครับที่ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้น <S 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 เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชน แต่เรายังคงจะใช้กลไกในรัฐสภาอย่างเต็มที่เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงต่อจากนี้ทางพรรคประชาชนขอยืนยันเช่นกันว่าถึงแม้เราเป็นพรรคฝ่ายค้านแต่เรายังมีอีกหลายภารกิจในการสร้างการเปลี่ยนแปลงระบบการเมืองในระบบประชาธิปไตยมีอีกหลายวารรคครับที่เราจําเป็นจะต้องผลักดันร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลตัวอย่างสําคัญของวรระดังกล่าวซึ่งผมเชื่อว่าได้ถูกตอกย้ําในสังคมเห็นตรงกันแล้วในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นก็คือการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเพื่อทบทวนขอบเขตอำนาจหน้าที่และโครงสร้างขององค์กรอิสระและรัฐธรรมนูญเพื่อทบทวนเรื่องมาตรฐานจังทางจริยธรรมให้เป็นเรื่องของความรับผิดรับชอบทางการเมืองให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินไม่ใช่กลุ่มคนไม่กี่คนมาเป็นผู้ตัดสินเพื่อทบทวนเงื่อนไขของการยุบพ,พักให้สอดคล้องเป็นไปตามหลักสากล ซึ่งสามารถดําเนินการได้คู่ขนานกับการจัดทํารัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสอสอรอที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนดังนั้นหลังจากนี้ครับทางพรคประชาชนเราจะเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับประเด็นดังกล่าวผ่าน,นกลไกของรัฐสภาและเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐบาลและนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะให้ความ,ร,วม,มร่วมมือกับเราในภารกิจดังกล่าว เพื่อทวงคืนอำนาจสูงสุดที่เป็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับก็สําหรับการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการขอจบแต่เพียงเท่านี้ขออนุญาตให้ทางพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนได้สักถามครับ ผมคิดว่าไม่มีแน่นอนครับมั่นใจว่าไม่มีแสดงออกได้จากตัวเลขของเพื่อนๆสสที่ย้ายมาร่วมพักประชาชนนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวไม่น่าเกิดขึ้นครับเรื่องนี้จริงๆเป็นเรื่องของอาทางาพักเพื่อไทยนะครับแล้วก็พักร่วมรัฐบาลที่จะได้หารือกันนะครับในส่วนของพักประชาชนที่ปัจจุบันได้ผมได้ถแถลงจุดยืนไปแล้วว่าเราจะขอทําหน้าที่ในฐานนะ พรรคแกนนำสายค้านต่อเพราะอาจจะไม่ใช่เรื่องของเราที่จะไปสามารถให้เกิดความคิดเห็นในส่วนนั้นได้เรื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทางพรรคร่วมรัฐบาลน่าจะต้องไปหารือกันแล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้ไม่ว่าจะมีการเสนอชื่อใคร จากฝั่งของพรรคเพื่อไทยผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่พรรคร่วมรัฐบาลได้พิจามาอย่างดีแล้วครับในส่วนนี้ผมเองก็ตามข้อเท็จจริงผมยังไม่ได้รับรายง,งานนะครับ ถ้าเป็นวาระร่วมกันอย่างเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็การแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูนรวมถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับในการแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาผมคิดว่าพรักประชาชนพร้อมทํางานร่วมกับทุกฝ่ายครับ เ,เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะ่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับประมวลกฎหมายอาญามตาตรา112นะครับก็าอาจจะเป็นคนละเรื่องเดียวกันเพราะนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่าไม่น่าเป็นเงื่อนไขทางการเมืองในการร่วมมือกับฝ่ายรัฐบาลในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและก็กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ผมคิดว่าคําแถลงของคุณอนุทินน่าจะหมายถึงว่าการจับมือเพื่อโหวตเลือกนายกทัมมนตรีในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับไม่น่าเกี่ยวข้องกับประเด็นวาระการแก้ไขรัฐมนูลครับผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทรนราษฎรที่จะต้องเข้าร่วมประชุมครับ ครับผมคิดว่าสิ่งที่ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยมากที่สุดก็คือเสถียรภาพทางการเมืองนะครับเพราะว่าจากที่เราเห็นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้มีการใช้อำนาจทางฝั่งนิติบัญญฝั่งตุลาการนะครับในการที่จะทําให้เกิดผลกระทบทั้งในฝ่ายของนิติบัญญัติเองนะครับจากการที่พักคเก้าไกลถูกยุบแล้วก็ในฝั่งของฝ่ายบริหารเองที่คุณเศรษฐาทวีสินนะครับถูกพิจารณาให้พ้นจากตําแหน่ง เพราะนั้นเรื่องนี้สิ่งที่ผมคิดว่าประชาชนกําลังอมองหามากที่สุดนะครับก็คือเสถียรภาพทางการเมืองแล้วก็วันนี้จุดยืนของพักประชาชนเองก็คือเราต้องการออกมา,าพูดให้ชัดๆนะครับว่าวันนี้เรารู้ว่าการจัดตั้งรัฐบาลอาจจะยังเป็นไปไม่ได้นะแต่ว่าเราก็ยังพร้อมที่จะหาวาระร่วมกันในการผลักดนันร่วมกันกับทุกฝ่ายนะครับอย่างเช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับก็เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพ่อแม่พี่น้องทุกคน คำถาบน่าจะมีเท่าน enfin ี้นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับครับผมคิดว่าเมื่อกี้จุดยืนได้ที่ได้แถลงไปก็คือเป็นหน้าที่ของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับที่เขาจะต้องไปรวม เสียงในการสนับสนุนนายกรัฐมนตรีในส่วนของพรรคประชาชนเองวันนี้ผมคิดว่าจุดยืนค่อนข้างชัดว่าเราขอทําหน้าที่ในฐานะพรรคแกนนําฝ่ายค้านนะเพราะนั้นหน้าที่ในการรวมเสียงสนับสนุนควรจะต้องเป็นหน้าที่ของฝั่งรัฐบาลครับเรื่องของการโหวตอย่างไรนะครับจริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่เรากําลังจะหา,หารือกันในที่ประชุมสสเย็นนี้นะครับเพราะผมเข้าใจว่าวันนี้น่าจะมีตัวแทนจากอีกหลายพรรค ทั้งในฝั่งของรัฐบาลเองเนี่ยที่อาจจะออกมาให้ข่าวหรือการม,มีการเคลื่อนไหวอยู่ดังนั้นขอพวกเราประเมินสถานการณ์กันอีกนิดนึง<อ>นะครับ<ด>แล้วก็เย็นนี้ยังไงได้ข้อสรุปก่อนที่จะเข้าสู่การประชุมสภาพรุ่งนี้แน่นอนครับ <c oughs> ครับงั้นประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับ